ครับเดี๋ยวสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ ก่อนอ่าก่อนที่จะใช้นะคลายฝาตอนนี้ออกนะครับ คลายฝานี้ออกนะครับแล้วก็ จับกระบอกเฉียงลงอย่างนี้นะแล้วก็ พ่นแอลกอฮอล์เข้าไปนะครับ พ่นแอลกอฮอล์อ่าพ่นแอลกอฮอล์เข้าไปในรูตรงนี้นะครับ ประมาณสักห้าครั้งก็พอนะ พ่นห้าครั้งแล้วนะ แล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วก็เขย่าหน่อย นะแล้วก็ยิง ดังว่าไม่รู้
โอ้โห
ไม่ดังหรอก
โอ้โหใช้ได้ว่ะ
ไม่ดังหรอก
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
อันนี้แค่
อีกไหม
อันนี้แค่จะยิงแค่ครั้งเดียวนะถ้าจะยิงต่อเนื่องถ้ายิงต่อเนื่องแล้วหลายครั้งอ่ะ ก็เวลายิงเสร็จปุ๊บอ่ะเขย่าเขย่าแล้วก็ พ่นเข้าไปก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าเขย่าเพราะว่า ในเนี้ย มันต้องใช้ ออกซิเจนใช้อากาศในการ จุด จุดไฟให้มันติดด้วย ถ้าเราพ่น โดยที่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้เขย่าไม่ได้ให้อากาศเข้าไปข้างใน มันจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพ่นต่อเนื่องประมาณครั้งที่ห้าครั้งที่หกเนี่ย บางทีมันจะเผาไหม้ไม่สมบูรณ์มันจะเสียงเสียงดังปุ๊บมันจะดังเบาลงมามันจะไม่ใช่อย่างนี้ ประมาณนั้น
โอ้ยดังว่ะดัง ดังดังเนี่ยเออ
ก็นี่ไงก็เลยเอานี่มาแถมให้
โอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวถ้าถ้ามันมีปัญหาอะไรก็แจ้งผมไปเดี๋ยวผมเอามาส่งส่งมาเกมให้